หนูเป็นลูกคิตตี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย นี่นี่นี่ สีเทาเหมือนใครก็ไม่รู้เนี่ย แม่ผม ขนสีขาว แต่หูสีเทา ส่วนพ่อนี่เป็นใครไม่รู้ ผมไม่มีพ่อสีเทานะ ไม่รู้สิ พ่อผมอาจจะสีขาว หรือพ่อผมอาจจะสีน้ำตาล แค่นั้นน่ะ เอ๊ะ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  เอ๊ะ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  เพ้อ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  นอนสบายเลยนะ เพ้อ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  โชว์ตัว โชว์ตัว ตัวน้อย กึกกึก เริ่มลืมตาแล้ว เริ่มลืมตาแล้ว ได้อาทิตย์กับอีกกี่วันนะ อาทิตย์ กับอีกห้าวัน ใช่ เพราะผมเกิดอาทิตย์ที่แล้ว อ่า วันนี้ก็วัน ศุกร์ เอ้ย วันพฤหัสแล้ว